เกมเมอร์ทั้งหลาย พร้อมเข้าร่วมความสนุกสนานที่ศึก RoV Pro League สองพันยี่สิบห้า Winter รอบชิงชนะเลิศแล้ว แต่นี่เป็นสิ่งที่ไม่ใครคาดคิด realme ชวนเกมเมอร์ปลดปล่อยพลัง และสร้างความสนุกที่ไม่มีขีดจำกัด และนี่คือเรื่องราวของการเดินทางไปยังโลกที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานของเกมมิ่งและการแข่งขันอีสปอร์ตระดับประเทศ วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกันเหล่าเกมเมอร์ทั้งหลายที่ BITEC Live realme แบรนด์สมาร์ทโฟนที่เติบโตเร็วที่สุดในโลก ชวนเกมเมอร์มาปลดปล่อยพลังและสัมผัสความสนุกที่ไม่มีขีดจำกัดในรอบชิงชนะเลิศของศึก RoV Pro League สองพันยี่สิบห้า Winter อาร์ พี แอล สองพันยี่สิบห้า Winter แต่นี่เป็นสิ่งที่ไม่ใครคาดคิด realme ได้ยกระดับความสนุกขึ้นอีกขั้น กิจกรรมสุดเอ็กซ์คลูซีฟที่บูธ realme จะทำให้เกมเมอร์ได้สัมผัสความสนุกที่ไม่มีขีดจำกัด มีการแข่งขัน RoV สดๆ มินิเกมสุดท้าทาย และโชว์จากเหล่าเกมเมอร์และ KOL ชื่อดัง แฟนๆ จะได้ร่วมสนุกกับกิจกรรมหลากหลาย และได้สัมผัสประสบการณ์เกมมิ่งระดับโปรลีกอย่างเต็มรูปแบบ และนี่คือเรื่องราวของการเดินทางไปยังโลกที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานของเกมมิ่งและการแข่งขันอีสปอร์ตระดับประเทศ realme สิบห้า Series ห้าจี สมาร์ทโฟนตัวแรงแห่งปีที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์เกมเมอร์ตัวจริงในทุกมิติ มีความเร็ว ดีไซน์ และความลื่นไหลระดับเรือธง ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon เจ็ด Gen สี่ ที่เร็วแรงทะลุขีดจำกัด หน้าจอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Ultra Smooth Display และแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ พร้อมระบบชาร์จเร็ว แปดสิบ ดับเบิลยู SuperVOOC นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยี จี ที Boost System และ เอ ไอ Gaming Coach ที่ช่วยปรับปรุงการเล่นเกม ของเกมเมอร์ตัวจริง realme ไม่เพียงแต่เป็นเพียงแบรนด์สมาร์ทโฟนเท่านั้นแต่ยังเป็นแบรนด์ที่มุ่งมั่น ในการยกระดับประสบการณ์เกมมิ่งให้เข้าถึงคนรุ่นใหม่ การร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ RoV Pro League สองพันยี่สิบห้า Winter สะท้อนวิสัยทัศน์ของแบรนด์ที่พร้อมผลักดันเกมเมอร์ให้ปลดปล่อยศักยภาพอย่างเต็มที่ พบกันที่บูธ realme วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ BITEC Live ไบเทค บางนาเวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป อย่าพลาดกิจกรรมสุด Exclusive และสมาร์ทโฟน realme สิบห้า Series ห้าจี ที่เร็วแรงและลื่นไหลในแบบที่เกมเมอร์ต้องมี ติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ จาก realme ไทยแลนด์ผ่านช่องทางต่างๆ ที่ Facebook Instagram TikTok Twitter และ YouTube เกมเมอร์ทั้งหลาย มาเชียร์และสนุกกันเต็มที่ที่ศึก RoV Pro League สองพันยี่สิบห้า Winter กับ realme และ realme สิบห้า Series ห้าจี พลังเกมมิ่งระดับโปรลีกรอคุณมาเชียร์และสนุกกันเต็มที่